ดาราสาวตรอมใจเลิกพระเอกดังทำเข็ดความรัก น้ำหนักลดฮวบ เจ็ด โล กลายเป็นสาวโสดมาได้สักพักแล้วหลังจากที่ได้เลิกรากับพระเอกหนุ่มหล่อ ชื่อดังสำหรับจีน่า วิรายา ภัทรโชคชัย หรือจีน่าเดอะเฟส แถมช่วงนี้เรามักจะเห็นเธอออกมาโชว์ความแซ่บสุดเซ็กซี่อยู่บ่อยๆ ชวนใจละลายไม่ไหว ล่าสุดจีน่าก็ได้ออกมาเปิดใจกับความรักครั้งเก่าผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อกหักผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ไม่รู้จิตใจเข้มแข็งไปถึงไหนแล้ว จีน่า ตอนนี้ดีแล้วค่ะ หลายๆคนห่วงจีน่าน้ำหนักลดไป เจ็ด กิโล จีน่า ใช่ ตอนนั้นย้อนกลับไปปีที่แล้ว เราไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอกหักได้ไหม เพราะเราเป็นคนเดินออกมาเอง แต่ว่ามันเดินออกมาในสภาพที่เรายังรักเขาอยู่ แต่ก็พอแค่นี้ดีกว่า มันเหมือนภายในสองอาทิตย์นั้นฮวบไปเลย แต่เราก็กินนะ แต่หนูว่าข้างในมันไม่ได้ดี สองอาทิตย์เจ็ดโล ข้าวก็กิน ทำไมมันลดเยอะ จีน่า ข้าวมันไม่ค่อยได้กินหรอก กินคำนึงก็ถือว่ากินแล้วไง ทำไมถึงเลือกเดินออกมาเอง จีน่า พอเราอายุแตะเลขสามแล้ว หนูรู้สึกว่ามันควรเริ่มมองอนาคต ต้องเท้าความก่อนว่าแฟนคนแรกของหนูคบมาเก้าปี แล้วหนูมองอนาคตกัน สุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆ เรายื้อกันสุดๆ แล้วมันไม่ไหว เราออกมา หนูเลยรู้สึกว่าถ้าคนต่อไปถ้ามันไม่ใช่ เรารีบพอดีกว่า อย่ายื้อให้เสียเวลากันทั้งคู่